พืช จี เอ็ม โอ หรือพืชดัดแปลงพันธุกรรมได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในงานเสวนาสถานะปัจจุบันและอนาคต จี เอ็ม โอ มุมมองจากขบวนการเคลื่อนไหวด้านผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมในสหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันกลุ่มผู้บริโภคในหลายประเทศเริ่มตระหนักและให้ความสำคัญ พืช จี เอ็ม โอ ถูกนำมาเริ่มทดลองศึกษาหาข้อมูลในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในพื้นที่เปิด และต่อมาพบว่าขั้นตอนการทดลองได้หลุดลอดไปสู่พื้นที่เกษตรกรรม จนนำมาสู่นโยบายยุติการทดลอง เนื่องจากการปลูกพืช จี เอ็ม โอ ในพื้นที่เปิดสามารถที่จะควบคุมได้ยากนายวิทูลเลี่ยนจำรูญผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีหรือไบโอไทยบอกว่า แม้ตอนนี้ประเทศไทยจะยังไม่มีกฎหมายอนุญาตในการปลูกพืช จี เอ็ม โอ แต่ปัจจุบันพบว่ามีการลักลอบปลูกพืชดัดแปลงพันธุกรรมในเชิงพาณิชย์สูงขึ้น ซึ่งเห็นได้จากผลการสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกจากประเทศไทย และพบว่ามีการตีกลับผลิตภัณฑ์เหล่านั้น รวมไปถึงมีการส่งคำเตือนมายังประเทศไทย
ยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือข้อมูลเมื่อปีที่แล้วนะครับ อย่างมะละกอที่เราส่งออกไปยุโรปนะครับ เขาสุ่มตรวจเจอนะครับ เอ่อ เป็นมะละกอ จี เอ็ม โอ เนี่ยถึง ยี่สิบสี่ ตัวอย่างนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆครับ เพราะฉะนั้นมะละกอที่เขาเจอนะครับ ก็จะถูกส่งออกกลับมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือญี่ปุ่นนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็ส่งคำเตือนมายังรัฐบาลไทย และฝั่งสภาหอการค้าของไทยด้วยนะครับ เพราะเขาเจอหลายตัวอย่างมาก ด้านหนึ่งจะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับ เอ่อ ผู้ส่งออกของไทยนะครับ ในด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบระยะยาวต่ออุตสาหกรรมอาหารทั้งระบบเลยนะครับ รวมถึง เอ่อ เกษตรกรซึ่งเป็นผู้ปลูกด้วยในระยะยาว
เจฟฟรีย์ สมิธ ผู้อำนวยการสถาบันการเทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ ไอ อาร์ ที หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร จี เอ็ม โอ บอกว่า ปัจจุบันผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกากว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มที่จะตระหนักและให้ความสำคัญเรื่องการบริโภคอาหารที่ดัดแปลงพันธุกรรม โดยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่กินอาหารที่มีส่วนผสมเหล่านี้ และตลอดการติดตามศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง จี เอ็ม โอ ตามงานวิชาการด้านการแพทย์ ทำให้เขามั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของน้ำหนักและอารมณ์ ภูมิคุ้มกันในร่างกาย หรือความผิดปกติของลำไส้ ส่วนหนึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับการบริโภคอาหาร จี เอ็ม โอ เข้าไปในระยะยาว
One of the reasons is that thousands of physicians in the United States are telling their patients, don't eat G M Os. And when the people stop eating G M Os, they report, and the physicians report, improvements in all sorts of health aspects, from gastrointestinal problems, weight problems, mood issues, skin problems, energy, allergies, et cetera.
อย่างไรก็ตามปัจจุบันยังคงไม่มีหลักฐานหรือข้อมูลยืนยันชี้ชัดว่าต้นเหตุของการเจ็บป่วยโดยไร้สาเหตุจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับการบริโภคอาหารที่ดัดแปลงพันธุกรรม ขณะที่นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยหลายคนก็เชื่อว่าการตัดต่อพันธุกรรมไม่น่าจะเป็นสาเหตุของการที่จะทำให้แบคทีเรียในร่างกายที่เมื่อได้รับยีนเข้าไปจะผลิตสารที่เป็นพิษออกมา
เราจะเห็นเลยว่ามันไม่มี evidence หรือหลักฐานตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าในเรื่องของไอ้พืช GMO นั้นเนี่ย หรือว่าการบริโภคสินค้าที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนั้นมันมีปัจจัยหลายปัจจัยที่เข้ามายุ่งเกี่ยว แต่ข้อมูลหลังสุดที่พยายามเก็บข้อมูลระยะยาว ในการศึกษาระบาดวิทยาของมันว่าในการที่เมื่อมีพืช GMO เข้ามาแล้วนั้นเนี่ยอุบัติการณ์ของโรคนั้นเนี่ยมันสอดคล้องเวลาเราดูกราฟนี่มันสอดคล้องไปด้วยกันมันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ตอนนี้นั้นเนี่ยถ้าเราดูสถิติของการเจ็บป่วยเนี่ยโรคมะเร็งมาแล้วเริ่มมาอันดับหนึ่ง สาเหตุของโรคมะเร็งก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นประเด็นหลักมันก็คงจากการเนี่ยการบริโภคไม่ว่าจะบริโภคโดยตรงจากอาหารหรือสิ่งแวดล้อมก็ตามตอนนี้ปัจจัยหนึ่งที่ข้อมูลนั้นเนี่ยมันสนับสนุนก็คือว่าการที่เราเนี่ยทานพืช GMO เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นอุบัติการณ์เหล่านี้มันก็เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นทำไมเราต้องไปเสี่ยง
ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็มีการลุกขึ้นมาผลักดันแล้วก็ต่อต้านพืชตัดแต่งพันธุกรรมเป็นจำนวนมากนะคะจนมีการผลักดันให้มีป้ายฉลากนะคะติดไว้เลยค่ะว่า non GMO ค่ะและทางด้านของมูลนิธิผู้บริโภคในประเทศไทยเองนะคะก็มีความคาดหวังค่ะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะจะออกมาผลักดันแล้วก็บอกเล่าถึงผลกระทบในพืชตัดแต่งพันธุกรรมมากยิ่งขึ้นค่ะสุธาทิพย์ ผาสุขข่าวจริง Springnews รายงาน